ฉะนั้นการบ้านที่ท่านต้องทำวันนี้หลังจากที่ เริ่มทำความเข้าใจกันแล้วสำหรับครูวิชาการท่านผอ.โรงเรียนกลับไปคุยกับคุณครูทุกท่านในโรงเรียนว่าโรงเรียนเราน่าจะเลือกทิศทางไหนแบบไหนและเชิญผู้ปกครอง walk in เข้ามาในโรงเรียนหรือเราจะไปหาผู้ปกครองตามหมู่บ้านแล้วแต่รักษาระยะห่าง distancing social distancing นะคะให้เกิดประโยชน์สม่ำเสมอตรงนี้รักษาระยะห่างเสมอนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผู้ปกครองเข้าใจแน่นอนเขาอยากให้ลูกมาโรงเรียนแต่ผู้ปกครองต้องมีหน้าที่อะไรบทบาทบรรยายไปแล้วมาถึงโรงเรียนทำอย่างไรบรรยายไปแล้วนะคะไอ้เจ้าแผ่นสติ๊กเกอร์ที่ทิ้งระยะห่างของแต่ละจุดเช่นจุดล้างมือจุดห้องน้ำจุดหอประชุมจุดอะไรก็แล้วแต่ท่านอาจจะใช้ กระดาษแผ่นแข็งนะคะแล้วก็ตัดรูสี่เหลี่ยมพ่นสเปรย์สีสเปรย์นะคะเพื่อรักษาจุดระยะห่างจะประหยัดกว่าสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ก็จะแพงกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อประชาชนชุมชนผู้ปกครองเข้าใจคนสำคัญคือกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านในการบริหารจัดการศึกษาในครั้งนี้บางโรงเรียนเนี่ยเชิญอสม.มาเป็นสตาฟทีมงานเพื่อช่วยดูในช่วงเช้าและเย็นหรือเที่ยงหรือตอนไหนด้วยก็ได้แล้วแต่เขายินดีเขาอยากทำงานเขามีจิตอาสามากมายมหาศาลอสม.เนี่ยนะคะแม้แต่ผ้าแมสก็ยังหามาแจกลูกๆนักเรียนของเรานะคะเมื่อประชาชนผู้ปกครองชุมชนเก็ตเข้าใจแล้วส่งลูกมาโรงเรียนแล้วนะคะ คนสำคัญคือกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านต้องผ่านมติกรรมการสถานศึกษาผ่านชุมชนผู้ปกครองให้เข้าใจนั่นคือการ safety ตัวท่านเองปกป้องตัวท่านเองปกป้องระบบเองหากวันดีคืนดีคุณแม่ไปกรุงเทพกลับมานะคะมีเชื้อเข้ามาถึงลูกลูกเข้ามาเดินในโรงเรียนนะคะจะได้มีสิ่งที่ปกป้องเราได้คุ้มครองเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งมาที่เขตว่าท่านเลือกการจัดการเรียนการสอนแบบใดโดยมีวิธีการ4แนวทางที่ให้เลือกในวันนี้เนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กไม่ห่วงโรงเรียนกลางและโรงเรียนใหญ่น่าห่วงกว่าเพราะว่าอาคารห้องเรียนอาจจะไม่เพียงพอสำหรับห้องละ25คนระยะห่าง1 เมตรครึ่งนะคะอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีพี่น้องศึกษานิเทศคอยไปช่วยดูด้วยตอนที่ท่านเลือกแบบนะคะ พอผ่านมติกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเสร็จท่านพาสมาที่เขตเขตเข้ากตปน นะคะนี่เป็นองค์คณะที่2ผ่านไปที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นกสจ.นะคะเห็นชอบผ่านไปที่กสจ.จะชุดไปเองถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานควบคุมโรคประจำจังหวัด เมื่อคณะกรรมการบอร์ดเห็นชอบแล้วว่าสุรินทร์เขต1 2 3นะคะแล้วก็33เนี่ย มีความพร้อมเพรียงมีความเหมาะมีระบบการป้องกันมีระบบการรักษาระยะห่างมีระบบการดูแลบริหารจัดการอย่างดีเขาก็จะเห็นชอบให้เราเนี่ยสามารถจัดการศึกษาได้